ผมชื่อชายนายชายสุวรรณคดี มีปลูกข้าวโพด ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกอ้อย ปลูกพืชยืนต้นบ้างเล็กน้อย โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ให้เกษตรกรเนี่ยรู้วิธีการทำงาน แล้วก็ให้ชาวบ้านออกความเห็นด้วยว่าที่เคยทำมาอย่างเงี้ยควรใช้พันธุ์อะไรในเนื้อที่อย่างนี้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของ ซี พี ที่เคยติดต่อกันอยู่ ก็มีการคุยกัน เจ้าหน้าที่ก็เห็นว่าในกลุ่มนี้น่าจะมาส่งเสริม มาเป็นต้นแบบให้ให้ชาวบ้านเขาดูว่าอันเนี้ยถ้าทำอย่างนี้สำเร็จแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นต้นแบบให้ชาวบ้านเขาดูได้ เราก็เอามาผนวกกันเอามาคุยกันว่าที่แปลงนี้มันควรจะเอาลองลองเอาพันธุ์นี้แบบนี้ลองดู เวลาที่เรานำพันธุ์แต่ละพันธุ์ที่ไปปลูกในพื้นที่ที่มันไม่เหมาะสมกันเนี่ยความเจริญเติบโตกันให้ผลผลิตกระทั่งการเก็บผลผลิตวิธีการเก็บผลผลิตก็มีส่วนทำให้มีผลด้วยกันหมดก็ห้าศูนย์แปดก็จะอยู่ในพื้นที่เชิงเขาที่ราบเชิงเขาดีจะอยู่ในแล้งบ้างฝนบ้างในที่ระบายน้ำได้ดีสามศูนย์สามก็อยู่ในที่ลุ่มที่ดอนไอ้นี่สะเทินน้ำสะเทินบกจะได้ทั้งสองทาง M ยี่สิบหก F สิบหก จะเป็นพันธุ์อายุสั้นนิดหนึ่งจะอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำได้ดีมีการทดลองด้วยตัวเองนอกเหนือจากเรื่องของพันธุ์ก็จะมีเรื่องของอาหารเสริมคือปุ๋ยแล้วก็วิธีการใช้ถูกวิธีนะคือวิธีการใส่ปุ๋ยก็จะมีการใส่ปุ๋ยแบบไม่ใช่นึกอยากจะใส่แบบโรยไปโรยมาอะไรเงี้ยก็ต้องแนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยให้ถูกต้องอย่างของที่ไร่เนี่ยก็จะใช้ สิบสอง แปด สี่ ทำให้ดินดีขึ้นถ้าปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้ดินเนี่ยเสื่อมสภาพเร็วขึ้นที่บอกว่าให้ถูกเวลาพอหลังจากที่มันมันได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือยี่สิบวันเนี่ยก็จะต้องปรับปรุงใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้นอีกใช้ ยี่สิบเจ็ด สิบสอง หก มันสะดวกตนลดขั้นตอนลดค่าใช้จ่ายลงมาเรามาทำงานแค่ครั้งเดียวด้วยการใช้ครั้งเดียวแล้วมันก็จะได้ผลไปถึงตอนออกดอกออกฝักถูกอัตราก็คือในอัตราต่อไร่ต่อกิโลกรัมต้องให้เหมาะสมกันไม่มากเกินไม่น้อยเกินลดต้นทุนแล้วเป็นการเพิ่มผลผลิตเพราะว่ามันใส่แล้วมันถูกต้องไงคือการทำของให้มีคุณภาพที่ไหนก็แล้วแต่ของที่มีคุณภาพพ่อค้าต้องการทางนั้นน่ะก็มีความประทับใจในเรื่องความจริงใจของการทำงานที่เขามีความตั้งใจว่าเขาอยากมาส่งเสริมคุณภาพชีวิตเพราะงั้นเข้ามาส่งเสริมเราเราก็ไปส่งเสริมให้กับชาวบ้านเขาต่อก็ทำให้เราเนี่ยภูมิใจเว้ยว่าทั้งเขาทั้งเราเนี่ยมีส่วนร่วมในสังคมก็ทำให้เราอยากแล้วก็เราก็ดีใจกับกับโครงการแบบนี้